คำทำนาย สิบสอง ประการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือดำทยานาวา ปีแห่งการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่ เกี่ยวกับข้อหนึ่งโควิด กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะจัดการมันได้ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรคอาจสงบ แต่ถ้าจัดการมันไม่ได้อาจจะอยู่อย่างปรับตัวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อสอง การเมืองและระบบราชการ ดาวคุณธรรมทรงพลัง มีการปรับเปลี่ยนระบบครั้งใหญ่ เพื่อความเจริญทางเศรษฐกิจ เรื่องปิดบังซ่อนเร้นจะถูกชำระความ คนดีจะอยู่ได้ ข้อสาม การค้าต่างประเทศจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างมาก สินค้าการเกษตรจะมีราคาแพทย์สมุนไพรจะสร้างชื่อ ต้นตำรับยาไทยโบราณจะได้รับการยอมรับ กัญชา กัญชง กระท่อม และอื่นๆ จะได้รับความสนใจจากโลก ข้อสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีทองของสื่อบันเทิง จะปังมาก ดารา เด็ก วัยรุ่นจะสร้างชื่อ วงการดารา ซีรีส์จะดังไปสร้างชื่อเสียงในเอเชียหรือระดับโลก เป็นปีทองของสื่อทีวีและออนไลน์ ข้อห้า วงการโหราศาสตร์จะได้รับการยอมรับ และต้องเป็นโหราศาสตร์ที่ตอบโจทย์ทางธุรกิจ เพราะคนไม่โง่แล้ว หมดตัวมาเยอะกับแม่มด หมอผี ร่างทรง โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์จีน หัวเฮง ฮวงจุ้ย ยูเรเนียน และปรมาจารย์ด้านไพ่ ที่เป็นของจริงจะปัง ปีนี้เน้นความรู้ เพราะคนไม่โง่ เข็ดจากโควิด ข้อหก ธุรกิจการค้า คนจะลาออกมากขึ้น มาประกอบอาชีพเอง เพราะไม่กล้าฝากชีวิตกับงานประจำ งานออนไลน์ได้รับความนิยมมาก เอส เอ็ม อี อาชีพอิสระ จะเป็นทางออกมากขึ้นนับเป็นปีที่สร้างนักธุรกิจเศรษฐีใหม่ ข้อเจ็ด ธุรกิจการเงิน จะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ สกุลเงินออนไลน์จะมีผลต่อการปรับตัวของธนาคาร และที่สำคัญให้ระวังระบบธนาคารล่ม การโจรกรรมการเงินออนไลน์ และการที่หลอกลงทุนคนธรรมดาจะเป็นเศรษฐี และอาจจะได้เห็นเศรษฐีเป็นยาจกในช่วงพริบตาจากธุรกิจการเงินนี้ ข้อ แปด การแพทย์ไทย จะได้สร้างชื่อในระดับโลกทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย ไม่ใช่ด้านการจัดการโควิดอย่างเดียว งานด้านวิจัยโรคอื่นเช่นกัน คนไทยจะมีชื่อทางการแพทย์และสาธารณสุข ข้อ เก้า ธุรกิจโค้ช การสอนธุรกิจความรู้จะกลับมาปังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ตัวจริงเท่านั้นจะอยู่ได้ เพราะคนต้องการผู้รู้จริงทางธุรกิจ ตัวจริงเน้นกำลังใจได้บ้างแน่นอน ข้อ สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งความเท่าเทียม สิทธิสตรี มีโอกาสยอมรับความเท่าเทียมมากขึ้น เนื่องด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจที่เท่าเทียม ประเทศที่เจริญแล้ว หรือมีทิศทางที่ดีและชัดเจน ข้อ สิบเอ็ด สิ่งที่ต้องระวังภัยจากน้ำท่วมอย่างฉับพลัน เขื่อนแตก และโรคสู่คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เราจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ ข้อ สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือดำทยานาวา ควรกราบไหว้บูชาเทวนารีแห่งสายน้ำ ถือศีลกินเจ และหมั่นสวดมนต์ทำบุญ โดยปีเสือดำก็ยังดุเดือดอยู่ อาจถึงนองเลือด โดยดวงเมืองปีนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆ ไม่เหมือนกับปีก่อนๆที่ผ่านมา หลายเรื่องที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด อิทธิพลจากดาวสำคัญที่เข้าลัคนา เช่นดาวมฤตยูตอนนี้ ยังสถิตอยู่ณลัคนาเมืองไทย ดาวมฤตยูซึ่งจะอยู่ไปจนถึง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงจะย้ายออก ดังนั้นจากนี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนกรกฎาคม ก็อาจจะเกิดอะไรต่อเนื่อง แต่ปีนี้เป็นปีที่รุนแรง โดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่สองมีนาคม เพราะดาวเสาร์ย้ายจากราศีธนูเข้าราศีมังกร ตั้งฉากกับดวงเมือง ดังนั้นด้านเศรษฐกิจอย่างที่บอกปีนี้หนักมาก ถึงเรียกว่าอภิมหาวิปโยค จะวุ่นวายเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า ข้าวยากหมากแพงมาก คนตกงานหนี้สินทั้งระบบจะไปไม่ไหว ตลาดหุ้นอาจตกต่ำที่สุดและหนักมากคือ เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจจะหนักจนถึง ไอ เอ็ม เอฟ ต้องเข้ามาช่วย ส่วนในเรื่องของโรคระบาดอาจกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เหมือนมัจจุราช ยาที่มีอยู่อาจรักษาไม่ทัน เพราะโรคพัฒนาไปเร็ว เป็นไวรัสที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกจะทำให้คนเสียชีวิตเยอะ ทำลายเนื้อเยื่อมนุษย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การจะผ่านวิกฤตไปได้ อาจต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง เพราะดาวมฤตยูอยู่จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะร้อนแรงตลอด ดังนั้นผู้นำรัฐบาลต้องลดลง เพราะเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ถือว่าหนักกว่าเยอะ เกิดการแตกแยกครั้งใหญ่ ก็เป็นจุดหนึ่งที่บ้านเมืองเกิดความโกลาหล ปัญหาจะมาจากภายนอก คือเศรษฐกิจจะหาทางแก้ไขไม่ได้เลย เศรษฐกิจยิ่งแย่ลง จะมีคนฆ่าตัวตายเพราะพิษเศรษฐกิจ มีการปล้นสะดมเยอะขึ้น รวมถึงภัยพิบัติต่างๆ สถานการณ์จะรุนแรงขึ้น นำไปสู่สถานการณ์สุกงอม เปิดช่องให้ใช้ข้ออ้างความวุ่นวายในการนำทหารเข้ามา ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย รุนแรง ยึดอำนาจ ส่วนปัญหาเศรษฐกิจ เรื่องนี้แย่ยิ่งกว่า เสาเป็นดาวจำกัดจำนวน คือเป็นดาวของคนประหยัด มัธยัสถ์ พวกเก็บตัว ไม่ยุ่งกับใคร สถานการณ์ของดวงเมืองที่มีสารพัดปัญหาถาโถมเช่นนี้ เพราะดวงประเทศตอนนี้ไม่ดีนักเท่าไหร่